หรือให้ผมคู่พี่บอย
ผมพูดไปก็ได้
ฮะ
ใช้คู่พี่บอยได้เปรียบ
เหรอ
เออ
โอ้ย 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 โอ้ยชิบหายถ้าไม่มีพัดลมนะเขาจะกินรสชาตินะ
ไก่วันนี้ไม่กินน้ำตาลเหรอ
ฮะ
ไม่กินเจลเหรอ
เกี่ยวอะไรนะ
ไม่กินเจลแล้วเหรอ
ไอ้กุ๊กรู้มามา
ปกติกินป่ะ
กิน
เพราะว่าไก่อย่างนี้น่ากิน
ใช่ช่วยระบายนะเราไม่ไม่เอามา
เออ
เมื่อกี้แพ้ได้ไงวะ เมื่อกี้เมื่อกี้มันยกเยอะมาเยอะ ยกเยอะ ไม่ตกเหรอ
อืม
เราไม่ตก
ทำไม่ได้
แล้วเนี่ยมันก้ำกึ่งเลย
อืม
น่าจะคว้ารับเนี่ย
เออ
หมดแล้ว
แต่เล่นกับเบียร์ดี
เออ
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
อืม
เล่นกับเบียร์ดีอย่างไม่ค่อยเหนื่อย
อย่าเล่นคนอื่นเหนื่อยไง
เล่นกับเบียร์คือปล่อยเลย
เบียร์มันจะบอกเล่นกับเบียร์ไม่เหนื่อยกายแต่เหนื่อยใจ
เออ
กินเลยนะ
มันเอาอีกแล้วเลยพี่ไก่เนี่ย
เออ
ไอ้เฮ็ด
มันรู้ว่าคิดแต่พอพอถ้าเบียร์ว่า
ใช่
ตีให้มันตีสบายมันก็ใจนั่นพอถ้าไอ้ไอ้มันตีลำบากมันก็นั่น
อะไรเนี่ย
เขาถ่ายทอดสดป่ะ
ถ่ายแล้วสดอยู่
อ๋อถ่ายอยู่
ถ่ายแล้วสดอยู่
เออปั๊มพัดลมกูอีก
ใช่
โอ้โหร้อนเลยเบียร์
อืม โอ้โห โอ้ย
มานั่งตรงนี้ดิ พี่บุ๊ก มานั่งตรงนี้
นั่งสี่คนเลยนะ
อะไร
ไอ้คนไม่ตีมันน่าจะมานั่งในเฟรมนะ
เออ
เออ
คนอื่นเขาตีแบบเขาร้อนกัน
เป็นนักกีฬากลัวร้อนก็ไม่ต้องมาตี
อารู้แล้วพี่ศักดิ์ไม่มาว่ะ
เขาทุกก็บอกว่า
อ่ะ
กลัวไม่มีคนตีกับเขา
เออ
แล้วเขาเงื่อนไขอ๋อ ไอเบียร์มึงพูดว่าอะไรนะ
อะไร
ขนมจีนแพงพี่เบียร์บอกขนมจีนแพง
ขนมจีนแพงเออ ชี้ให้แล้วนะ
ทิ้งไหม
เราเตือนคุณแล้วนะ
เออ
โอ้ยชงมาแล้วหวานเลย หยกสุดยอด
ยังไม่เจอพี่ใหม่เลยปะเนี่ย
นี่ก็เจอกันแล้ว
มันยังไม่ดวลกันเลย หลายหลายหลายครั้งอะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องอะไรกันหรอก
เออ
ทำร้ายร่างกายกันเลย ทรมานร่างกายกันไม่ไหวหรอก
โอ้ โอ้
เอาแค่สามไหม
เอาเหรอ ได้เลย หาดิ เนี่ย กูนี้เหนื่อย
นะ
กูนี้แรงดีพี่ทัดกับพี่ต้นเนี่ย
อืม
อืด
เออ
แล้วพี่ทัศน์แกก็ยกสูงด้วย
พี่ไก่กี่เกมนะ
สามสี่เกมแล้วมั้ง สามนะอย่างน้อยๆอะสาม
ไปก็สู้สี่คนไม่ได้
เออ
อืดสุด
ดูสี่คนไม่ได้สี่คนเนี่ยตีได้ตลอดเลยอะ
ตีไปปุ๊บเก็บลูกปั๊บ มันไม่เหนื่อยหรอกเตะมันยังตีกัน
โอ้
แอลกอฮอล์หมดยังพี่ ไก่
อะไรอ่ะ
แอลกอฮอล์หมดยัง
เหลืออยู่ไอ้นี่เหลืออยู่สามขวดเอง
ไม่ไม่ที่ตัวเรา
อ๋อหมดแล้ว
พอแล้วนะ
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดเมื่อวานคาน อันนี้ไขมันล้วน อืม
พี่เดียแกหมดแล้วแกก็ส่งเสียง
ไอเดีย
อืม
แต่แกก็ตายนะ แม่งเจอคนอย่างโคตรเหนื่อยเลย
อืม
ยังไงก็ไม่ตายตีไงก็ไม่ตาย
ไม่ค่อยเห็นพี่โกออกเสียงเลยนะ
โกแกก็ตีแรงนะ
เออ ลูกหยกก็ตีได้นี่ตีดีอยู่นะ
ผมเคยเรียนมา
เคยเรียนมาเนี่ย
ใช่
ลื่นลื่นลื่น หน้าหลังหน้าหลังลมจับเลย
ยังไม่ตายเลย พอตีอย่างเงี้ยลูกละตายเลย
ตายพี่อะตาย
ตายตายตั้งแต่สามลูกละ
<laughs>
หายตีหลังหลังกันอย่างเดียว <laughs> แล้วตีกันแรงเนี่ย ฮะ
แหม
ไปเบียร์ไปอ่ะ
เราอะไปแซวคนอื่น
สามลูกก็ตายแล้ว
เราก็ใจย่อยตัวเราเองอ่ะแหม
สามลูกก็ตายแล้วตี
ไอ้โยนอยู่ดีตัวเองก็ทิ้งโลกมีเหมือนกันเรา
ก็มันมันหมดแรงมันไปไปแรลลี่ไม่ได้หรอกแรลลี่ไม่กี่ลูกไปไม่กี่ไม้ก็หมดแรงแล้วก็ตีกันแรงๆพวกเนี้ย ตีกันแรง
เฮ้ยเปิดแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องเปิดหรอกพี่
รอพี่หยกคนเดียวเนี่ย
ๆเออ เดี๋ยวพลาดกันเล่นนะเพอะไม่ต้องเล่นตลอดหรอก <laughs> แรงไม่ถึง
ทำไมไม่พูดทำไมทำไมนี่ ทำไม่มีอะไร ก็จะบอกอยู่ว่าให้เปลี่ยนเกง วันอังคารคอร์ดไม่หยุดใครมาตีก็มาตีได้นะ
นะ
อังคารคอร์ด
หมายถึงใครมาตีก็ได้อะหมายถึงอะไรอะ
เห็นเห็นเห็นลุงบอกว่าไม่หยุด
อ๋อวางคานที่ สิบหกเหรอ คานที่อะไรวะ
สิบห้าป่ะ
สิบหกมั้ง อังคารน่าจะสิบหก ใช่ไหม
ตรงนั้นหยุดเหรอพี่
ขอดไม่ติดเลย ป้าไม่ไปเล่นน้ำเลยอ่ะ
ไม่ไม่ปิดเลยใช่ไหมคอร์ดเนี่ย
เออ
ไม่รู้เหมือนกันถามลุงดูก่อนว่า
ป้าก็อาจอาจจะสิบสามสิบสี่ไม่มีคนมาตีมั้งแต่จะปิดนั่นแหละ
เออ
แต่สิบสามอย่างเงี้ยไม่มีคนมาตีหรอกนะ
ออก
ใช่ไหม
ใช่พี่
สามสิบสี่ไม่น่ามีคนมาตีหรอก น่าจะปิดนะแต่อาจจะสิบห้าสิบหกอาจเปิด เหมือนกัน
อ่ะไปพี่ไก่
ฮะ ผมพักก่อน แรงยังไม่นี่ยังไม่นั่นแรงจางเลย
อะไรยิ้มมาทำไมพี่ปุ๊ นะ
บูไปเบียร์เบียร์บูไป เบียร์บูไป ไป
เขามีแล้วเหรอครับ
ไปพี่ใหม่ไป
ฮะ
ไป
อ่าทำไมอ่ะ
ดูเบียร์
ไอเดี๋ยวคู่เบียร์เองมึงคู่ใคร
เบียร์เบียร์ไปนั่งขอบ
เดี๋ยวคู่พี่ป่ะ
ได้หมดอะ
เออ
มีใครเล่นเลย
ลงแล้วแม่งทรมาน
ใช่
โอ้มันยังไม่จบเนี่ยโคตรทรมานเลย โอ้โหบางทีลูกมามันก็ต้องฝืนนั่น
ก็ต้องวิ่งอ่ะต้องไปอ่ะ
เออ
ไปไปไป
ไปเบียร์เบียร์ไปดิบูมันเล่นไหว เชนยังไง
ให้เขาตั้งกล้องก่อนผมไม่รู้ว่าใครจะเล่นกับใคร
ลุงแน่ๆอยู่แล้วมันตั้งกล้องแหละมา ไปลงไปเลยเดี๋ยวต้องมีคนลงมาเองแหละ
ไปไป
ไปไปเลยมาหลังมา เดี๋ยวนั่นแหละออกน้อย หมดแต้มหมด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 แล้วหมด หมดแล้วพอนั่งพักพักพักตรงนี้ก็หมดอีก
จะพูดทำไม นั่งแล้วหมดไปเลยจะพูดทำไม
เออ มันก็เลยนั่นเลย เฮ้ยโอ้น้ำไหลอย่างนี้เลยอ่ะเออ เออ เฮ้ยมีที่ชอบของเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะรู้เรื่องนี้ อืม โอ้ แกออกอีกตัว
ซ้ายขวาหน้า
เดี๋ยวนะออกแล้วเว้ย
ได้อย่างนั้นทำไม่เป็น
โอ้ตกตาย ฮะ หายแล้วมั้งรถมันก็ เออ เออตีแล้วก็ตีแรงอยู่
จะตีแรงแต่ว่าแกจะวิ่งได้ไหม
แต่ว่าจะช้าหน่อยใช่ไหม มันจะช้าหน่อย เพื่อมันอาจจะเก็บได้
ไม่ได้สั่งรองเท้าเลย
หายใจไม่ทัน วันนี้ก็พอแล้ว พอแล้วพี่ เหงื่อวันนี้สุดยอดเลย
เดี๋ยวพี่บอยเรียกพี่
พี่ไก่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่
พี่ไก่บอก